สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับผมวันนี้นะฮะมงคลคาร์เซ็นเตอร์มานำเสนอรถยนต์น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับผม หลายอาทิตย์มาแล้วนะครับน้องศักดาหรือว่าแอดมินท่านอื่นนะครับได้รีวิวรถครอบครัวไปแล้วนะครับรถกระบะนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ4ประตูเองหรือว่า SUV ขนาดใหญ่นะครับวันนี้ผมมานำเสนอรถเล็กดีกว่าที่ต้องบอกว่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะยอดนิยมนะครับยอดนิยมตลอดกาลแล้วก็ผ่อนสบายฟรีดาวน์นะครับใครที่มองหาอยู่ด้านหลังของผมนะครับเป็น HONDA JAZZ นะครับผม เอามาดูกันดีกว่าว่า HONDA JAZZ คันนี้มีความพิเศษอะไรบ้างนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้คุ้มมากๆนะครับใครที่มองหาอยู่แล้วนะครับ พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับคันนี้ใช้งานน้อยมากน้อยเท่าไหร่เดี๋ยวพาไปดูแล้วกันนะครับสำหรับโมเดลนี้นะครับผมเป็น HONDA JAZZ GE นะครับปี 2008 นะครับผมโฉมนี้ก็จะคือปี 2007 เนี่ยจะเป็นโฉม GD อยู่นะครับ Jazz จะมี3เรื่องของ ตั้งแต่ GD นะครับ GE แล้วก็ GK นะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นโฉม GE นะครับผมโอเคมาดูกันดีกว่าว่าคันนี้มีความพิเศษอะไรบ้างนะครับอย่างที่เห็นได้อย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของสเกิร์ตรอบคันนะครับแล้วก็ล้อแม็กขอบ 20 นิ้วนะฮะคันนี้ต้องบอกว่าสีนี้นะครับได้รับความนิยมมากนะครับเพราะว่าด้วยการที่ดูแลง่ายนะครับสีบรอนซ์เนาะดูแลง่ายนะครับขายต่อราคาดีนี่สำคัญครับในเรื่องของการจำหน่ายต่อเปลี่ยนคันอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ในเรื่องของตัวรถเองนะครับด้วยรูปลักษณ์ของทาง HONDA JAZZ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับ คันนี้มีสเกิร์ตรอบคันเนาะมีสปอยเลอร์หลังให้ด้วยนะครับซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็น 1.5V นะครับผมเป็นรุ่นกลางเนาะถ้าเป็นตัวท็อปจะเป็น SV นะครับซึ่งจะมีในเรื่องของ Airbag ABS นะครับผม Disc Brake 4 ล้อนะครับสำหรับใครที่มองหาความคุ้มค่าอยู่คันนี้อยากให้มองดูคันนี้ก่อนเลยนะฮะมาดูด้านหลังกันดีกว่านะครับให้ดูภายนอกก่อนเดี๋ยวผมพาไปดูภายในอีกทีนะครับด้านหลังนะครับจะมีท่อแต่งเลสของ J Speed นะครับยี่ห้อ J Speed ตัวนี้จะไม่ใช่ท่อฟูทั้งเส้นนะครับยังมีท่อพักอยู่ทำให้เสียงไม่ดังมากแต่ได้ความกระหึ่มของปลายท่อนิดหนึ่งนะฮะแต่ไม่ใช่ท่อฟูทั้งเส้นนะครับแต่ก็ถือว่าสวยงามนะครับเป็นไทเทเนียมนะครับโอเครอบคันก็ มีความพิเศษอย่างที่บอกก็คือในเรื่องของล้อแม็กขอบ 20 นิ้วนะครับลงตัวทีเดียวนะครับใครที่หาอยู่สำหรับรถเล็กๆนะครับต้องบอกว่าผ่อนไม่แพงด้วยนะผ่อน 5,000 กว่าบาทคันนี้เลยแล้วกันนะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูภายในกันดีกว่า ตัวนี้อย่างที่บอกก็คือมีกุญแจรีโมทแล้วนะครับผม นะครับภายในนะครับรุ่นนี้นะครับอย่างที่บอกเป็นรุ่นกลางนะครับไม่ใช่เบาะหนังจะเป็นเบาะผ้านะครับซึ่งผ้าของแจ๊สเองนะครับคือก็มีความเขาเรียกว่าไม่ใช่กำมะหยี่ที่เป็นเขาเรียกติดดักฝุ่นง่ายเนาะตัวนี้ก็จะสามารถที่จะทำความสะอาดได้ง่ายเพราะว่าเป็นผ้าที่ค่อนข้างที่จะลื่นนะฮะโอเคแล้วก็ในเรื่องของภายในนะครับ ชึบเดี๋ยวผมไปนั่งนิดนึงนะครับ ก็ออกแบบหรูหราสไตล์ Honda อยู่แล้วนะครับผมในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นคอนโซลหน้านะครับเรื่องของเครื่องเสียงเครื่องเล่นพวกนี้จัดวางในตำแหน่งที่สวยงามแล้วก็ดูยังทันสมัยอยู่นะครับตัวนี้เจ้าของเดิมไปแอบ wrap เป็น Kevlar มานิดหน่อยนะฮะคันนี้รู้สึกจะมี book service ครบเลยนะครับนี่ฮะคู่มือการใช้งานบางคันนะครับลบ10 ปีอย่างเงี้ยไม่มีแล้วนะครับตัวนี้ book service คู่มือการใช้งานยังอยู่ครบเลยนะฮะคู่มือเครื่องเสียงก็อยู่ในนี้นะครับ แล้วก็ อย่างที่บอกเป็นรุ่น V นะครับตัว V ก็จะมีในเรื่องของ Airbag นะครับผม ABS นะฮะเดี๋ยวผม ให้ดูความพิเศษเลขไมล์ที่บอกว่าน้อยแล้วกันนะครับ โอเค นะครับในเรื่องของ เลขไมล์คันนี้นะครับ สักครู่นะครับโอเค 109,911 กิโลเมตรนั่นหมายถึงว่ารถ 11 ปีนะครับรถวิ่งไม่ถึงปีละหมื่นโล วิ่งไม่ถึงปีละหมื่นโลนั่นหมายถึงว่า น้อยมากเลยนะโดยเฉลี่ยแล้วรถยนต์ส่วนใหญ่นะครับถ้าการใช้งานโดยปกติจะวิ่งไม่เกินถ้าปกตินะ 20,000 ถึง 25,000 หรือไม่เกิน 30,000 กิโลโดยปกติถือว่ารถเนี่ยใช้งาน ในเกณฑ์ที่แบบปกติแล้วอันเนี้ยวิ่งแค่ไม่เกินปีละ 10,000 กิโลแสดงว่าใช้งานน้อยมากนะครับโอเคเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าเนี่ยเราภายในก็โอเคนะ โอเคเนี่ย เมื่อสักครู่สตาร์ทเครื่องแล้ว อย่างที่บอกว่ามันเป็นท่อไทเทเนียมก็จริงนะครับแต่ไม่ใช่ท่อ full ทั้งเส้นซึ่งก็เลยทำให้เสียงนุ่มนิดนึงนะครับในเรื่องของห้องเครื่องนะครับ ตัวนี้นะฮะ สังเกตว่าหัวน็อตนะครับดูครับไม่เคยขยับเลยนะครับ นะรายละเอียดนะครับห้องเครื่องถือว่าสมบูรณ์ ทีเดียวนะครับ นะครับดูให้ดูในเรื่องของห้องเครื่องยนต์นิดนึงนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับผมนี่อย่างที่บอกมี ABS ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 1,500 cc 120 แรงม้าเนาะถ้าเป็นในส่วนของโฉม GE ตัวใหม่GK ตัวใหม่เนี่ย ของเขาแรงม้าจะลดลงนะครับจะเหลืออยู่116 17 แรงม้าประมาณนี้นะฮะแต่ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,500 cc 120 แรงม้าแล้วนะครับโอเคให้ดูรอบคันเสร็จแล้วนะครับในเรื่องของเลขไมล์ที่น้อยแล้วก็เรื่อง ของแต่งต่างๆนะครับวันนี้ทีนี้เรามาดูราคากันดีกว่า ราคาคันนี้นะครับผม ราคาโปรโมชั่น คือหน้าร้านเนี่ยขายอยู่ 339,000 บาทแต่นะครับช่วงนี้รับปีใหม่นะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ขอขายคันนี้ในราคาแค่ 319,000 บาทนั่นหมายถึงว่าจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อน 5,000 กว่าบาทเดี๋ยวทักเข้ามาได้นะครับลูกค้าทำอาชีพอะไรหรือว่าจะดาวน์เท่าไหร่เผื่อให้ค่างวดถูกลงอะไรก็แล้วแต่นะครับทักเข้ามาได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมลืมพาไปดูเดี๋ยวมาดูด้านหลัง HONDA Jazz มีความพิเศษอย่างหนึ่งนะครับ จริงๆ หลายท่านพอทราบแล้วแหละนะฮะแต่ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ HONDA Jazz สามารถที่จะ พับด้านหลังนะครับ เรียบให้เรียบได้เลยนะครับ โดยที่เรา เดี๋ยวผมทำให้ดูเนาะ ดันตัวนี้ไปปล่อยไปเลยฟึบ ฟึบนะครับนั่นหมายถึงว่าด้านหลังคุณสามารถที่จะ นอนได้เลยนะครับหรือนะฮะไม่แนะนำให้ไปเล่นไพ่ในนี้นะครับมันจะแคบไปนะครับก็คือสามารถที่จะปูเสื่อนอนสำหรับพาคนแก่หรือว่าอะไรไปโรงพยาบาลสะดวกนะครับแล้วก็ ขนสัมภาระในห้องโดยสารเนี่ยถือว่าเหมือนรถตู้เลยทีเดียวนะครับยาวไปถึงนู่นเลยนะครับสำหรับรุ่นอื่นนะครับโดยทั่วไปรถถ้าเป็นเขาเรียกว่า compact car พวกนี้เขาจะพับเบาะได้แค่ 60-40 นั่นคือไม่เรียบอย่างเงี้ยนะครับก็คือยังจะมีพักอยู่เพื่อที่ให้สัดส่วนของเบาะวางไปข้างหน้าอย่างนี้นะฮะแต่ตัวนี้นะครับผมสามารถพับเรียบได้เลยนั่นคือทำไมแจ๊สทำได้ทำไมแบรนด์อื่นทำไม่ได้คือการวางถังน้ำมันคือถังน้ำมันเชื้อเพลิงของทาง HONDA Jazz นะครับเขาจะวางยาวเลยนะครับซึ่งสามารถที่จะ ให้พื้นที่ของถังเนี่ยมันเล็กลงแล้วก็ทำให้มีพื้นที่ในการวางเบาะเยอะขึ้น นั่นคือข้อดีของ HONDA Jazz นะครับผมก็เลยทำให้การ พับเบาะแบบนี้ทำได้นะครับแบรนด์อื่น ก็จะเป็น 60-40 นะครับโอเคนะครับตัวนี้มีสปอยเลอร์หลังด้วยนะครับ โอเคครบถ้วนแล้วนะฮะใครที่สนใจนะครับด่วนเลยนะครับสำหรับคันนี้เพราะว่าผมคิดว่า มีหลายท่านทักเข้ามาแล้วนะก่อนหน้านี้ผมถ่ายรูปคันนี้รูปภาพนิ่งนะครับลง YouTube ไปแล้วลง Facebook ไปแล้วหลายๆท่านทักเข้ามาเดี๋ยววันนี้ผมรีวิวให้ดูรอบคันแล้วก็รายละเอียดต่างๆในเรื่องของราคาเองนะครับแล้วก็ของแต่งต่างๆนะครับ รับปีใหม่ผมบอกเลย319ถูกมากครับผมยังไงฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ HONDA Jazz 1.5 V Airbag ABS คันนี้นะครับผมปี 2008 ไมล์น้อยวิ่งแค่ปีละ 9,000 โลนะครับโอเควันนี้ไปแล้วนะครับอยากได้รถรุ่นไหนนะครับสอบถามเรื่องอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นออกรถยังไงเอกสารอะไรบ้างอาชีพนี้ออกได้ไหมนะครับทักเข้ามาได้ครับผมมงคลคาร์เซ็นเตอร์มีทุกคำตอบให้คุณอยู่แล้วนะครับออกรถที่มงคลเป็นมงคลทุกวันนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับแอดมินเป็นต่อฝากด้วยกันนะครับ คลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวรถที่ต้องบอกว่า เยี่ยมแล้วกันนะครับเป็นรถที่รถยุโรปนะครับผมเดี๋ยวผมจะมารีวิวในคลิปหน้านะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ